Techhub How to คืนพื้นที่ให้แฟลชไดรฟ์หากจะใช้ไปแล้วความจุดันหายนะครับ เคยไหมครับ ซื้อแฟลชไดรฟ์มา 64 จิกเนอะแต่พอใช้ใช้ไปดันเหลือ 32 จิกซะงั้นนะครับ แล้วก็ไปคิดว่ามันพังหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ อาจจะมาจากความผิดพลาดในการตั้งค่าเนอะวิธีการแก้ก็คือให้เราล้างการตั้งค่าใหม่นะครับ แต่อย่าลืมสำรองข้อมูลก่อนด้วยนะ ขั้นแรกนะครับให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องครับ และให้จำไว้ว่าความจุนั้นมีเท่าไหร่ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่คำว่า start นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า diskpart แล้วกด enter ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ในหน้านี้เนอะให้เราพิมพ์คำสั่งว่า list disk นะครับ แล้วกด enter อีกครั้งเพื่อดูไดรฟ์ที่เรามีทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์คำสั่งว่า select disk ที่เราต้องการจะล้าง ของผมก็คือ select disk 1นะครับ แล้วกด enter เลย ขั้นตอนที่ 5 นะครับ พิมพ์คำว่า clean แล้วกด enter ครับ สุดท้ายนะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งว่า create partition primary แล้วกด enter อีกครั้งนะครับ เราจะได้หน้าตาแฟลชไดรฟ์แบบนี้มา จากนั้นให้เรากด format แล้วเราจะได้พื้นที่ของแฟลชไดรฟ์ทั้งหมดกลับคืนมาครับ